สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะออมจะมารีวิวสกุชชี่ทำเอง แต่สกุชชี่ที่ทำนะคะก็เป็นสกุชชี่ที่มาจากสองคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้จะมีแพ็กเกจและแท็กนะคะ ไปดูกันเลย ชิ้นแรกนะคะ ขอรีวิวเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนเลย เป็นเค้กสามเหลี่ยม นี่นะคะแท็กยังทำไม่ค่อยสวยนะ นี่โบออมใส่โบไว้ ให้มันน่ารักอะไรต่างๆ ต่อไปจะเป็น ขนมปังสตรอเบอรี่ แท็ก โบ สีเหมือนของจริงมากแต่บีบจนเขายับเยิน ต่อไปจะเป็นปังแผ่นโอยาม่าบลูเบอรี่ ทอฟฟี่ก็เป็นอย่างนะคะ แต่คลิปที่แล้วนะคะ ออมก็ไม่ได้ แบบว่ามีทอฟฟี่ให้ นี่นะคะแท็กทำเองดู นี่คือ ฝ้าย เออไม่ใช่ฝ้าย ไหมอะไรสักอย่างอะเป็นไหมพรมไว้ถักนี่เป็น ด้านด้านไหนนะคะ น่าเกลียดมาก ผลิตมีวันผลิตด้วย ต่อไปจะเป็นปังมีไส้ ต่อไปจะเป็นยำโร ต่อไปจะเป็นเค้กแตงโมนะคะ เป็นด้านหลัง ยำโร แล้วก็จะมีเป็นคุกกี้ เสียงดังมาก มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวนะคะ ใครที่อยากได้หรืออยากสั่งอะไรก็ เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคอมเมนต์มาเยอะ แล้วออมจะลองดูว่า ถ้าทำส่งมันจะโอเคไหม ถ้าทำแล้วมันจะเป็นไงก็เดี๋ยวลองถามคุณแม่ดูก่อนนะคะ ถามแม่ถามพ่อดูก่อน นี่ค่ะก็จะเป็นของทั้งหมด คลิปช้า คลิปแบบน้อยมากแบบเวลาค่ะน้อยมาก คือเดี๋ยว เดี๋ยวออมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่ามันน้อยมากเลยอ่ะ เนี่ย ตามแผ่นโอยาม่า ถ้าออมขายนะคะ ก็จะตั้งราคาไม่แพงย้ำนะคะ ไม่แพง ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆอาจจะเป็นยี่สิบห้าพวกเนี้ย นะคะ พวกนี้ แต่อันนี้นะคะบอกไว้เฉยๆก็ยังไม่ได้ขายนะ เพราะว่าทำเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆ เดี๋ยวลองถามคุณแม่ดูก่อนว่าจะโอเคและสะดวกกับเขากับเราไหม ต่อไปถ้าจะเป็นชิ้นเล็กๆแบบเนี้ย อันนี้จะสิบบาทนะยันโล อันนี้ สิบห้า อันนี้เป็นสิบห้าบาทของชิ้น แต่เดี๋ยวถ้าออมทำจริงๆจังๆออมจะทำให้มัน slow นะคะ แต่ชิ้นนี้นะคะได้บอกเอาไว้ก่อน แล้วก็เป็นโดนัท นี่นะคะ อันไหนที่มี เออ อันนี้แต่ อันนี้ไม่ได้ขายนะ เพราะว่ามันน่าเกลียดมาก โดนัทนะคะสิบบาท โอ้สิบห้าละกัน สิบบาทราคาย่อมเยาเกินไป แครกเกอร์อยู่ไหน แป๊บหนึ่งนะคะ มีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ออมไม่ได้รีวิวไปก็จะเป็น ขนมปังจิ๋ว เป็นแครกเกอร์ ด้านหลังนะคะ ขนมปังจิ๋วแล้วก็ตรงนี้นะคะออมจะเขียนคำว่า by by แปลว่าเราทำเองหรืออะไรนะคะ ในนี้นะคะออมจะเขียนว่า by หนุ่มออม by อะไรหมดเลย แล้วถ้าเพื่อนๆอยากได้อยากให้เขียนเป็น by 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 ชื่อของตัวเองอะค่ะว่า ฉันชื่ออะไร ฉันอยากได้เป็นของฉัน ฉันอยากให้แบบว่า by ถ้าสมมติชื่อแพรก็ by แพร by ฟ้า by เอ๋ยอะไรต่างๆนานานะคะ นี่เป็นแครกเกอร์ แครกเกอร์ราคาสิบห้าบาท อันนี้นะคะที่ออมนะคะได้เอามารีวิวเนี่ยเป็นแค่ เป็นแค่ตัวอย่างนะ เป็นแค่ตัวอย่าง เดี๋ยวออมจะลองดูก่อนว่าถ้าส่งถ้าอะไรมันจะโอเคไหมย้ำอีกรอบว่าถ้าส่งจะโอเคไหมถ้าทำถ้าทำส่งแล้วมันโอเคแล้วแบบไม่ยุ่งยากคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนๆและพ่อแม่ของออมนะคะ เดี๋ยวออมจะลองทำดูนะคะ ราคาย่อมเยามาก คือถ้าเป็นของของแบบ ของที่เราซื้อมาอาจจะเป็นชิ้นแค่เนี้ยยี่สิบบาทใช่ปะแต่นี่ค่ะยี่สิบบาท อันนี้ยังไม่ได้ขายนะดูเฉยๆดูว่าโอเคไหมนะคะ คลิปนี้นะคะ ออมขอลาไปแล้ว บ๊ายบาย เลิฟทุกคน โอ้เมื่อกี้ลืมบอกนะคะว่าถ้าทำส่งก็น่าจะส่งทั้งปน แล้ว แล้วลงทะเบียน อันเดียวกันหรือเปล่า แล้วโอนนะคะ คลิปนี้นะคะ ออมทำเพื่อความสนุกและไร้สาระมาก แล้วคลิปนี้นะคะ ออมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ